คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู สามแยก ถนนบายพาสเข้าสะพานไทยลาว แห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม คลิปที่แล้วดูแค่ทางออกนะครับทีนี้ให้ดูให้ท่านผู้ชมมาดูทางเข้ามั่งนะครับ อันนี้ที่มองไปโน้นก็จะเป็นมาจากโนนสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ทางเข้าจะเข้าตรงนี้ครับท่านผู้ชมทางเข้าก็เข้าโนนสมบูรณ์มานี้เลยนะครับ แต่ก็ถนนก็ยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมก็เขากำลังเริ่มกำลังทำนะครับ สิ้น ปีนี้น่าจะจบน่าจะสิ้นนะครับสำหรับฝั่งทางนี้นะครับจะเป็นทางเข้านะครับทางโค้งเป็นทางเข้า ด้านหลังก็จะมาจากโนนสมบูรณ์บ้านเราหลังบึงกาฬบ่าวบึงกาฬนี้นะจะมาจากโนนสมบูรณ์เลยนะครับ บ่าวบึงกาฬคิดว่าน่าจะ สิ้นปีหรืออีก สิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะเสร็จนะครับสำหรับฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ของโครงการ ถนนบายพาสเข้าด่านนะครับสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกก็กำลังเริ่มที่จะทำหรือเสาหรืออะไรออกเสาไฟฟ้าต้องรื้อนะ นะครับเพราะเป็นถนนที่กว้างใหญ่นะครับนี่นะครับ จะเป็นทางโค้งเข้าตรงนี้เลยจะถ้ามาจากนนทบุรีก็จะเข้าตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม ถ้าไปด่านสะพานท่าเราแห่งที่ห้าถ้าไม่เข้าบึงกาฬนะ ถ้าเข้าบึงกาฬท่านก็จะต้องติดไฟแดงตรงนี้นะครับติดไฟแดงนี้ก็จะมีไฟแดงนะครับ มีไฟแดง ท่านก็จะติดไฟแดงก่อนถ้าจะเข้าบึงกาฬนะ ต่อไปตรงนี้จะเป็นไฟแดงโอ้ไฟแดงมารู้ ไฟด้านไหนมั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งออกทั้งเข้าโอ้คง หลายสัญญาณนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูทางเข้านะครับทางเข้าด่านนะครับ ทางนี้เลยนะครับทางโน้นมาจากโนนสมบูรณ์โน้นนะครับ ก็จะมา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  เข้าตรงนี้นะครับ สิ้นเดือนหรือสิ้นปีนี้นะครับปีหกห้านี้นะ คงจะเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็เหลืออีกประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะเสร็จฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนี่นะ สามเหลี่ยมก็คงจะเรียบร้อยนะครับเขากำลังเก็บงานของเขาอยู่นะครับ เสาไฟฟ้าเสาอะไรส่องสว่างก็ ติดกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆท่าน ก็จะจะพาท่านไปดู ฝั่งทางเข้าทางออกจากสะพานนะครับอันนี้เป็นทางเข้านะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูทางเข้าตรงกลางของสะพานและก็ทางออกสะพานนะครับ คลิปนี้มีหลาย มีหลายจุดหลายมุมที่นำมาเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับท่านผู้ชมก็มาจากโนนสมบูรณ์ก็จะเข้าตรงนี้เลยนะครับ ถนนที่เลยเข้าไปข้างในก็เสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมติดเสาไฟเสาอะไรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือตรงนี้ตรงเดียวเดี๋ยวก็เก็บงานก็คงจะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม จากนู้นก็จะเป็นทางออกนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกที่หนึ่งทางออกนะครับ เดี๋ยวดูตรงทางเข้าแล้วก็จะมาดูตรงช่วงตรงกลางของ ถนนนะครับ บ่าวบึงกาฬจะไปอยู่ยืนอยู่ตรงกลางของถนน ซ้ายขวาทางทางซ้ายก็จะเข้าทางขวาก็จะออกนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะไปยืนอยู่ตรงโน้นเลยตรงกลางถนนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าไปจาก ถ้าเรามองไปทางด้านทิศตะวันตกก็สภาพมันจะเป็นแบบนี้นะครับมาทางนี้ทางนี้ก็จะเข้าบึงกาฬนะครับถนน นะครับออกจากสะพานมาทางด้านขวามือทิศเหนือนี่ก็จะเข้าบึงกาฬนะครับ ทางด้านทิศใต้ทางโน้นที่เห็นทางโค้ง ทางด้านซ้ายมือก็จะเข้าไปด่านนะครับ ข้างในเสา เสาไฟเสาอะไรก็ติดกันเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือท่าน ก็คงจะ นำเสนออีกให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งก็ช่วง สิ้นปีนี้นะครับประมาณอีก ปีใหม่นะครับปีใหม่ก็อาจจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันน่าจะเสร็จนะบ่าวบึงกาฬคิดว่าน่าจะเสร็จฝั่งทางด้านทิศตะวันออกออกเข้านี่คงจะ ปูซีเมนต์กันที่เรียบร้อยนะครับนำมาเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับวันนี้ อากาศดีนะครับ นี่นะครับก็จะมาทางด้านทิศเหนือของโครงการนะครับทางด้านทิศเหนือของโครงการก็ ทางโค้งออกนะครับ พอมาจากด่านมาจากสะพานก็จะโค้งออกทางด้านทิศเหนือ ทางด้านขวามือนะครับเข้าบึงกาฬโน่นนะครับท่านผู้ชม ออกเข้า ออก ก็ไม่มีถ้าออกมาจากจาก สะพานก็ไม่มีไฟแดงอ่ะเลี้ยวซ้ายได้ตลอดนะครับมาวันนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้า เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าบึงกาฬโน่นไปโน่นเลยครับ ถนนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ มีกี่กี่แผ่นละสามสี่แผ่นเลยนะครับกสลโอ้กว้างนะครับถ้าท่านผู้ชมดูแบบนี้ก็จะไม่กว้างแต่ว่าถ้าไปดูความตัวจริงนี่โอ้กว้างมากๆอ๋อสี่แผ่นสามแผ่นสี่แผ่นนี่นะกว้างมากๆเลย ตัวนี้เขาทำขยายออกใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ เอาทางออกทางเข้า สามเหลี่ยมสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า บ้านโนนสมบูรณ์มาฝาก แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะมาจากโน่นนะครับท่านผู้ชมอย่างที่บ่าวบึงกาฬได้พูดแล้วมันจะมามาจากด่านมาจากสะพานมาลงนี้แล้วซ้ายเข้าบึงกาฬนะครับ ไปโน่นเลยนะครับท่านผู้ชม ไปโน่นเลยไปโน่นเลยนะครับ โอ้คงปีใหม่นี่คงจะน่าดูน่าชมเดี๋ยวรอปีใหม่นะครับท่านผู้ชมคงจะเสร็จฝั่งทางนี้นะครับตรงช่วงนี้เขากำลังเก็บงานบางส่วนอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ พอเสร็จฝั่งนี้ก็ไปฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตะวันออกก็จบก็จบเลยงานนะครับ ก็ไม่เกินน่าจะมีนาเมษาน่าจะจบนะครับสำหรับ งานทำถนน สามเหลี่ยมเข้าสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวบึงกาฬพาเที่ยวด้วยเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม